อีกด้านหนึ่งก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะคะเรื่องของบัญชีรายชื่อของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยค่ะทั้ง125รายชื่อถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าเป็นรายชื่อผู้สมัครที่อยู่ภายใต้การนำของคนในครอบครัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมีสมาชิกของบ้านเลขที่111บ้านเลขที่109ด้วยนะคะและสังเกตได้ว่าแกนนำคนเสื้อแดงจะมีบทบาทที่ลดลงไป น่าคิดนะคะว่ายุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยก็ได้เห็นจากรายชื่อบัญชีของสสบัญชีรายชื่อที่ออกมาถ้ามีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเบอร์1นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเบอร์2นายสมชัยวงศ์สวัสดิ์อาจจะถูกตั้งข้อสังเกตว่ายังเป็นคนในครอบครัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตร หากในอนาคตเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกปปช.ชี้มูลความผิดต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ที่นายสมชัยวงศ์สวัสดิ์ไม่มีคดีติดตัวจะขึ้นมาทดแทน ภาพรวม 20 อันดับแรกอาจจะทำให้เห็นยุทธศาสตร์ของพรรคหากการเลือกตั้งดำเนินไปตามปกติและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ความหมายของผู้สมัคร 20 อันดับแรกมีโอกาสจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการสูงที่สุดซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงไม่น้อยจากปี 2554 โดยเฉพาะบ้านเลขที่ 111 และ 109 อาจจะเข้ามาแก้ไขจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยให้กลายเป็นจุดแข็งเหมือนสมัยพรรคไทยรักไทย
การที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจนะครับเอาคนบ้านที่111 109เข้ามาใส่เยอะๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนป้องกันอุบัติเหตุทางการเมืองที่จะเกิดกับ อดีตสสเดิมของพรรคเพื่อไทย300กว่าคนที่ถูก ร้องไปที่ปปช.อยู่ตอนนี้ทั้งเรื่องของที่มาสวเรื่อง การบริหารงบประมาณ น้ำงบประมาณโครงการ2ล้านล้านเรื่องของข้าวอะไรเนี่ยนะครับนี่คือจุดเอาเป็นว่าคน111กับ109เนี่ยเข้ามาอุดรูรั่ว ที่จะอาจจะเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยในอนาคตได้ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมทางการเมืองไว้
ที่มองข้ามไม่ได้อย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงถึงแม้จะมีกระแสความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์และขัดแย้งกับอดีตนายกทักษิณหลังจากถูกปรับจากรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แต่บัญชีรายชื่อชุดใหม่ก็ยังติดโผในอันดับต้นๆสะท้อนว่าวิธีการต่อสู้ทางการเมืองที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยังมีความสำคัญในบางสถานการณ์ เช่นเดียวกับสัดส่วนของแกนนำคนเสื้อแดงน้อยลงจาก 20 อันดับแรกหากเทียบกับปี 2554 ที่เคยมีบทบาทสูงสร้างคะแนนให้พรรคเพื่อไทยต่อเนื่องมาจากการชุมนุมประท้วงรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ แต่ในขณะนี้ก็ยังมีชื่อนายณัฐวุฒิใสเกื้อและนายจตุพรพรหมพันธ์ ถัดมาจากอันดับที่ 20 ก็มีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ทั้งแกนนำคนเสื้อแดงอย่างนายอดิศมันพงษ์เรืองรอง นายวีรการมุสิกพงศ์ นายสุพรอัฏฐาวงศ์ มีมือเชี่ยวชาญกฎหมายอย่างนายคณินบุญสุวรรณ อดีตสสร 2540 นายพนัสทัศนียานนท์ อดีตสวตาก และอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่ก่อนจะมองข้ามไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยยุคต่อไป ภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคนเดิม และบ้านเลขที่ 111 และ 109 ที่เคยอยู่ในยุคเฟื่องฟูของรัฐบาลไทยรักไทย รัฐบาลรักษาการขณะนี้อาจจะต้องแก้ปัญหาการชุมนุมให้ได้ก่อน รวมถึงข้อกล่าวหารัฐบาลเป็นโมฆะไปแล้ว นับตั้งแต่ประกาศไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน